สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา test หุ่นตัวนี้กัน หุ่นใหม่จากเกม War Robot หุ่นโอโรจิ โอโรจิ ทำไมหน้าตามันไม่เห็นล่ะ เป็นหุ่น จากค่าย Space Tech ครับผม ค่ายเดียวกับ Hawk เลย หุ่นตัวนี้ มีความสามารถ 3 อย่างด้วยกัน ใช้ skill ทีมีความสามารถ 3 อย่างเลย คือ 1 เวลาใช้ skill ปุ๊บ หุ่นจะเร่งความเร็วขึ้น 100% จากความเร็วปกติตอนนี้ที่ 65 นะครับ ก็สามารถเร่งขึ้นเป็น 130 ไมล์ต่อชั่วโมงได้เลย ซึ่งเร็วมากๆเลย และ skill ที่ 2 คือหายตัว ตอนวิ่งเร็วแถมยังหายตัวได้อีกครับผม โอ้โห จะโหดไปไหน และ skill ที่ 3 มีอาวุธในตัวครับ เป็นจรวดกัดกร่อนยิงเข้าเป้าหมายเหมือนของมังกรเขียว Ao Guang เลยครับ แต่ระยะ 350 นะ ของ Ao Guang มัน 500 แต่อันนี้เป็น test แรกนะครับผม ก็ยังไม่ชัวร์ว่า test ต่อไปเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เราต้องรอ feedback จากทางผู้เล่นต่างๆนะครับผม และนี่อาวุธกัดกร่อน ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะ damage 340 ครับ กัดกร่อน 40 วินาที เอ้ย 40 ต่อวินาที ซึ่งมันก็จะยิงรัวๆไปครับ ยิงทีละ2นัด ปุ้ง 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 ความถี่มันเท่ากับ Ao Guang เลยแหละ 7 วิ น่าจะประมาณ 14 ลูกถึง 15 เอ้ย 14 ลูกถึง 20 ลูกได้เนาะ ประมาณนั้น แต่ก็ถือว่ารุนแรงนะ เนี่ย มันจะยิงออกจากตรงท้อง ตรงช่วงปากเนี่ยครับผม ช่วงปาก เป็นการผสมกันระหว่างแมงดาคานัสนะครับ แล้วก็ Ao Jun แล้วก็ skill ของเพอร์ชัวไก่ครับ ไก่3ปืนในตัวนั้น ผสมกัน และเป็นหุ่นที่มีสเก็ตที่ขาด้วยเห็นไหม นี่เป็นเด็กสเก็ตครับผม เวลาใช้ skill ล้อจะลงมาปึ้ง แล้วก็จะ สไลด์ไปครับ ไถไปแบบสเก็ตเลย เดี๋ยวลองดูใน test กัน <laughs> อันนี้เป็น test แรกนะครับ มันพวกตัวเลขต่างๆ พวกนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด มันยังไม่ finish โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมา test หุ่นชุดนี้กัน Redeemer โอโรจิลำโพง โอโรจิก้ามปู โอโรจิน้ำแข็ง และโอโรจิไฟ พร้อมด้วย มีนอต แต่คงไม่ได้ลงแน่ๆเลย เพราะเราจะเล่นหุ่นเล็กกัน <laughs> หุ่นใหม่ หน้าดำ คำเครียด โอเค งั้นเราไปลุยกันเลยนะครับผม ไปกันเลย มาครับผมสำหรับเกมแรก ว้าว นี่ด่านใหม่ด้วย Abyss ด่านเหมือง เอายึดครองอ่ะผมนี่ก่อนเลยดีกว่าใช้ปืนไฟ ดูสิโหนี่เพิ่งเจอครั้งแรกในด่านเหมืองนี้ มีลาวา โอเค เราไปดูกันดีกว่า ด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะ นี่ครับ สเก็ต สเก็ต ขึ้นแรมขึ้นแรม ฮู้ โอ้ยโอ้ยโคตรมันอ่ะ เจ๋งเจ๋ง <laughs> คุณสายสเก็ตครับผม ตอนนี้แบบเป็นโรลเลอร์เบลดมา ฟู อีกต้นหนึ่งเสาอีกต้นหนึ่ง แล้วด่านนี้เป็นด่านที่มี teleport ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมไปลองไป teleport ไปดูดีกว่า ว่ามันจะ teleport ไปไหน ไปไหนดี ไปไหนดี teleport ไปที่ วอม ตรงไหน โอ้ เพียบเลย นี่ไงศัตรูของเรา นี่ครับ ล็อกไป ล็อกไป นี่ surf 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 มา surf skate โอ้โห <laughs> ว้าว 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 ตายแล้ว ตายแล้ว มา ล็อกไว้ก่อน yes แต่ด่านนี้ผมงงกับแผนที่อยู่นะ รู้สึกว่าผมว่ามันเร็วไปหน่อย เอาใหม่ ใน test มันจะแบบไวกว่าของจริงมากๆเลยอะ นี่ครับหายตัวแค่นี้ แล้วมันก็จะมีปล่อยจรวดออกมาจากปากมัน 2 ลูกเพื่อที่ไปกัดกร่อน ติดพิษนะครับผม แล้วทางไหนอ่ะ ผมก็งงอ่ะ จะไปนู้นยังไงอ่ะ มา มันไปนี่แล้วกัน นี่ครับ เร่ง speed 130 อ้าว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 หายตัว ปุ๊บ มาตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง ล็อกไว้ก่อนเลย อ้าว ไม่โดนซะงั้น ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว อุ้ย พุ่ง พุ่ง เดี๋ยวปล่อยเสาขาวไว้ก่อนครับ มา โอ้โหย <laughs> โอ้โห เฝ้าบ้านกันสบายใจเลย Camper must die ครับผม ล็อกซะ ซิ่งซิ่งสเก็ตมาแล้ว เด็กสเก็ต เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตัวแรก ต่อไปลองก้ามปูดูครับผม มันจะ work ไหมเนี่ย อันนี้ผมลองใช้ปืนแบบที่ผมมีอยู่นะ เผื่อแบบลองใน test จริง เราจะได้ไม่ต้องไปปั้นอาวุธกันเยอะแยะครับผม ใช้อาวุธที่เรามีอยู่นี่แหละ ลองกะกะเอา แต่ตัวนี้มันก็จะไม่มีไอตัวนั้นนะ ไอตัวพลขับที่จะล็อกเร็วขึ้นนะครับ มันก็อาจจะเล่นยาก อ๋อ นี่ไง ซิ่งไปเลย นี่โหย อย่างเท่ครับ แล้วมีกัดกร่อนด้วยนะ กัดกร่อนค่อนข้างเร็ว กัดกร่อนค่อนข้างรุนแรงครับผม ใจด้วยเขามีตาทิพย์อ้าว หมด <laughs> มันใช้ได้2ที Reload Skill 20 วินาทีครับผม โอ้โอโอ้โอ ซิ่งไปเลย นี่ เอ้ยชาเรียบร้อย เนี่ยเราคิดถึง Ao Jun นะเวลาเล่นนี้ <laughs> Ao Jun ก็โดนเนื้อสกากไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ลองดูสิ ปลาหมึกมันจะกัดก่อนไหวไหม อ๋อ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ โอ้ เอ้า ต่อไปลอง Redeemer ครับผม สายซิ่งจบซะแล้ว แม่สนุกดีนะตัวใหม่แต่ด้านใหม่ผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยงงมาก จะเดินซ้ายเดินขวาเสาไปทางไหนอะไรยังไง แย่เลยครับผม ไปไปไป เกมต่อไปกันเลย เกมที่2ด่านเดิม Abyss เอาเขาก่อนนี่ Redeemer ยังไม่ได้ใช้เลย เอ๊ะดูมันสว่างขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเกิดคนละฝั่งกันเนาะ ไปครับผม เซิร์ฟสเก็ตขึ้น ramp ramp อยู่นี่ ramp อยู่นี่ นี่ขึ้น ramp สเก็ต อ้าวจบโถ มาตัวอะไรเนี่ย โอ้ยแพนทอม นี่ครับผม5แดด5แดด ตัวนี้น่าจะถือว่าเป็นเสากลางมั้งเนี่ยไอตัวเนี้ย หรือเปล่า หรือว่าเสานู้นคือเสากลาง น่าจะใช่ครับเสานี้เสาที่ผมเล็งอยู่ก็คือเสากลาง โอ้ยโดนล็อก ไปเร็ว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  โอ้ย นี่ตัวนี้ก็มีตาทิพย์เหมือนกัน Reload reload แล้วแล้วแล้ว โอ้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 ต้องรีบเห็นแล้ว มันก็จะมีการยิงจรวด โอ้ โอ้ ตาย ต่อไปตัวอีกตัวนึงคือ น้ำแข็ง ไปครับผม โอโรจิน้ำแข็งไปอ้าว <laughs> แล้วพี่ก็มายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ ไปครับ ตัวนี้ใช้โมดูลเฟสชิฟ นี่ไงเจอเป้าหมายแล้ว แมงมุมน้อย นี่โอ้ยตกลาวาช่วยมันร้อนใช่ไหมเอาน้ำแข็งไปประคบ <laughs> เดินช้าเลย ไปกันนะครับผม มีห้อง ในห้องมีหุ่น วู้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  กดที่ซี เรียบร้อย น้ำแข็งกับไอโอโรจินี่ก็โอเคนะ เพราะว่ามันเร็วครับมันเร็ว130มันก็สามารถทำให้เข้าระยะยิงของน้ำแข็งได้ที่300เมตรง่ายกว่านะ หุ่นถ้าช้าใช้อาวุธสั้นๆก็จะลำบากนิดนึง ทำไมไม่เปลี่ยนทันที มีตัวอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่เอาละไปดีกว่า นี่ไทฟอนไทฟอน เรียบร้อย มากันแมงมุมน้อย นี่แล้วก็จะมี จรวด2 เม็ด นะครับเดี๋ยวผมจะลองไม่ยิงอ่ะมันจะมีจรวดเล็กๆเห็นไหม มันมีจรวดออกจากท้องปุ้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 งออกไป นั่นแหละครับคือจรวดกัดกร่อน โอ้โหแมงมุมเยอะจัง อะไรกันเนี่ยหายตัวกำจัดพิษก่อน มา แมงมุมน้อยแมงมุมน้อย โอ้ยนี่มันดงแมงมุมแล้วเนี่ย นะครับคู่ปรับกันจริงนะไอ้แมงมุมกับมังกรเนี่ยครับแต่ก่อนนะตอนที่บอกมาใหม่ๆ มังกรจะพลาดท่าให้แมงมุมหรือเปล่า ตุยแดง โอ้โหโอ้โหแมงมุมเยอะมากเลยเข้ามาด้วยกันไหมเนี่ย ไม่ฮิตแมงมุมกันจังเลย โอ้ย Orochi ไม่รอดนะฮะต่อไปลำโพง เรายังไม่ได้ใช้เลย ไปครับผม ลุยกัน ซิ่งไปแล้วสเก็ตน้อย หมด จบพอดีเลย ลำโพงก็ยังไม่ได้ใช้ ครับผมเดี๋ยวเกมต่อไปใช้ลำโพงก่อนเลยเนาะ ไปครับผมเกมต่อไปกันเลย ว่าไปก็สนุกดีนะไอหุ่นตัวนี้ครับหุ่นใหม่ อาวุธ แต่ว่ามันก็เป็น skill ของแบบเหมือน skill ของ Ao Guang รูปร่างหน้าตาของไอ้ตัวแมงดาครับขนาด กับ Ao Jun ผสมกัน แล้วแบบวิ่งเร็วขึ้น โอ้ยเยอะแยะผสมกันมั่วไปหมดเลย <laughs> อ่ะด่านนี้เหมือนเดิม สงสัยตอน test น่าจะมีด่านนี้ด่านเดียวละมั้ง ไปครับผมซิ่งกันไปเลย อุ๊ยอะไรเนี่ย อู้ลาวาลาวา ตกไปน่าจะไม่รอดนะครับผม เราไปเอาเสาก่อนไหมหรือว่าเราจะ test หุ่นไปเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยเดี๋ยวได้รู้ว่าหุ่นเนี่ยมัน โอเคหรือเปล่า มา นั่นนั่นนะ แมงป่องน้อยดุบดุบดุบ ซิ่งครับผม บูมบูมบูมนี่เจอต้นแบบเหรอ มังกรบินเจอมังกรสไลด์เข้าไป โอ้ย โอ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอ ตอนนี้เขาสเตลนานกว่านะ ไปไหนล่ะมังกรอุ้ยโอ้โห ยังแหลกครับผม เอามือยิงอะไรอ๋อมือยิงตัวนู้นไม่เป็นไรปล่อยไปครับ เราไปหากลุ่มใหญ่ดีกว่า ขึ้นแหลมก่อนแล้วสเก็ต ปั๊บนี่ <laughs> มังกรแดง นี่ชื่ออะไรอ่ะเอาวิงใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้ละ โอ้ยยิงยากนะลำโพงเนี่ย โอ้ย ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนทิ้งยิงไม่โดน อะไรเนาะยิงไม่โดน นี่ผ่านอ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะเอาอยู่นี่ แหลกครับผม เก่งไม่กลัวกลัวแหลกครับ <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะนะถ้าเกิดมันแหลกเงี้ย โหดแค่ไหนก็ยิงไม่โดนเพราะว่ามันแหลกนี่เอง โอ้ยโอ้ยจัดการมัน ยิงยิงยิงไปโอ้ยฮิวฮิวฮิว หายตัวก่อน เรามาแดดแดดกัน แหมนี่มันลานไอซ์สเก็ตนะ <laughs> อู้อู้อู้ ไอ อ้าวโอ้โหอู้อู้เข้ามาบ้านเขาตรงนี้แหละ หายตัวก่อน เอาจรวดตัวเองขึ้นไป ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ปกป้องเขาเหรอปกป้องเขาเหรอปกป้องศัตรูเหรอ ไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มเจ็บแล้วครับผมขาเจ็บเดินไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนตัวละเดินช้า อ๋อนี่ครับ teleport จากฝั่งบนมาล่างจากสีทองลงมาข้างล่างอย่างนี้อ๋อ โอเค อ้าวจบพอดีเลยแม่ กำลังดูแผนที่อยู่เลย โอเคครับไป เราไปกันต่อเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราทดลองหุ่นในหลายๆรูปแบบนะครับผม ต่อไปครับยึดครอง เราใช้กามปูดีกว่าดาสปริงฟิลด์ นี่มันตัวขนาดแมงดาชัดๆไปกันเลย ซิ่งครับมาดูกันวิ่งเสาโอเคไหม ด่านไกลๆแบบนี้ด้วย โอ้ซิ่งครับซิ่งน่าดู จริงน่าเอาตัวกระโดดมาเนาะโมดูลกระโดดน่าจะโอเคด้วย ซิ่งม็อบม็อบนี่โหอย่างเท่ ไปกันเลย มีตัวมายังมีตัวมายัง Yes เสร็จไปหนึ่ง โอ้ย เสร็จหนึ่งอ๋อแต่มีเพื่อนมาช่วย รอดไปครับ นะ แมงปองแมงปอง เนี่ย โอ้ย ที่โลกินี่นะไม่ใช่แมงป่อง เรียบร้อย อู้เสร็จเลยเจเกอร์ ต่อไป นี่ครับปืนไฟ ไปลุยกัน โอ้โอโอ้โอ <laughs> โลกิอยู่ตรงนี้เหรอนี่ อ๋อ ไม่ใช่โลกิ ตัวขนาดตัวโอโรจิ โอเครีบรีบ ระวังระวัง รีบรีบฟองก็แรง เยี่ยม เรียบร้อย ครับผมไปลุยกันเลย โอ้โห จบ มาครับ ไปโอโรจิเรดิเมอร์ ลุยเอามาเอามา อันนี้คือ test หุ่นนะเสาเสริมจริงมันอาจจะไม่สำคัญเท่าการ test ความสามารถนะ ของหุ่นใหม่เลยเนี่ย สดๆ ยิงเข้าไป ตาพิษ ยิงเข้าไป reload ก่อน ปืนไฟโอ้ร่อนร่อน reload ละสิเราอะ reload ร้อยเสร็จล้านไปแล้ว โอ้โหเสร็จแน่ๆเลย 2 1โอ้หายตัวด้วย มาไปไป รีดิเมอร์เสร็จแล้วครับผม พอดีมีตาทิพย์ไงก็เลยแบบสามารถยิงกันโดนได้ ไม่ยากไม่ยาก โอเค โอ้โหแหลกแหลก เลือดก็เหลืออยู่หน่อยนึง อ่ะลุยกันดีกว่า ตัวอะไรเนี่ยสี่แขนนะ ซิ่งมาแล้วเด็กสเก็ต มาเดี๋ยวเรา อ๋อใช้ปืนจับใช้ปืนเจาะเกราะด้วย นี่ ไปไหนจะไปไหน โอ้โหก่อนครับ สกิลเป็นไง ส่งอย่างเงี้ยส่ง ไม่มาเราก็ไป <laughs> ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว ต่อไปน้ำแข็ง โอ้โห เกมนี้ว่าจะไม่เอาเสาหรอกไม่เอาเสานะมันก็ความเคยชินนะมันก็ต้องวิ่งเข้าเสาก่อนแล้วเกมเสาเนาะ เราต้องเก็บเสาสินี่โห ดูจรวดในความสามารถเรา มันเหมือนไฮดราแล้ว วิ่งเข้าไปเจาะหัวเลย จบเกม โอเคอุ้ยทำไมหน้าดำล่ะฮะ ออกรบแป๊บเดียวหน้าดำเลยทีเดียว เย้ยทำไมมันดำอย่างเงี้ย เอาละครับผมซึ่งตอนนี้ผมว่าก็น่าจะพอทราบ น่าจะพอรู้ภาพรวมของการทำงานหุ่นของหุ่นตัวนี้แล้วเนาะเห็นไหมนี่มีล้อสเก็ตด้วยที่ขา <laughs> โอเค ยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่า แต่ข่าวแว่วๆว่าจะมีปืนมาใหม่ด้วยนะ ปืนใหม่ของไททัน แต่เทปนี้มันยังไม่มีอ่ะ เนี่ยมันยังไม่มีเลยครับผม โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเย้